สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสู่ขู่สู่คน มาพ้อกับหมวดชายคือเก่าครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพาพี่น้องมา ยิงปลา คือเก่าครับ ภารกิจ มื้อนี้ครับ สิดำน้ำยิงปลาชะโด ปลานิล นะครับ จักสิเป็นจังไดครับพี่น้องสิหมานหรือบ่หมานครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหมายก่อนครับ นี่ครับหมายของเขาครับ นี่ครับ เมื่อก่อนเมื่อก่อนไปลง ฟังตรงขามพุ่นครับ วันนี้ก็เลยย้ายย้ายหม่องมาทางนี้ครับ สิลองเบิ่งทางนี้ว่าสิมีปลาบ่ นะครับนี่ หมายเขา ลองเบิ่งสิเป็นจังใด เดี๋ยวทาลุ้นนำกันครับพุ่นละ ตอนขึ้นเที่ยวเดียวล่ะครับพี่น้อง เอาเพื่อประการบ่เสียเวลาครับพี่น้องแดดกำลังดีครับ แดดบ่แห้ง เดี๋ยวจะได้ลงกันเลยครับ ครับพี่น้อง วันนี้ก็คงสิไว้ซ้ำนี่แหละครับนี่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานว่าสิเป็นจังไดครับ แดดกำลังออกตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศข้างหลัง เดี๋ยวว่าถ้าน้องอีกผู้นึงกำลังสิขึ้น ครับ พุ่นเห็นอยู่พุ่น กำลังสิขึ้นเดี๋ยว เดี๋ยวทางนี้สิขึ้นก่อน ครับ วันนี้ก็พอได้ปนอยู่ครับ โอ้ยโอ้ย นี่ครับบรรยากาศ ลมก็มา ไปเดี๋ยวขึ้นไปทา เดี๋ยวไปคิดแต้ม เดี๋ยวเบิ่งผลงานครับว่าสิเป็นจังไดโอ้ย โอ้ยพี่น้อง โคตร ต้องขออภัยหลายๆ ภาพอาจจะโยกเยกโยกเยก กำลังขึ้น อ๋อ วันนี้ก็พอได้ปนอยู่ครับ ว้าย เดี๋ยวจะ ให้เบิ่งผลงานครับ นี่ครับพี่น้อง นายพรานโต่งมาแล้ว ได้บ่ บ่หมาน นั่นแหละเอา เอานั่นแหละเอานั่นไปเฮ็ดไหมโต่ง รอบพังแล้วล่ะ นี่ครับ เดี๋ยวมาสรุปผลงานครับมื้อนี้ นี่ครับพี่น้องเอ้ย ผลงานมื้อนี้ครับ ผลงานมื้อนี้ โอ้ซูปคัก นี่ครับ สองแต้ม อันนี้ชะโดครับยิ่งวังหัน ถือค้าง เกือบบ่ได้ อันนี้ปลาคอ สองแต้ม พอได้ปนอยู่ครับมื้อนี้ เอา นี่ครับผลงานสำหรับมือนี้ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะ อันนี้แล้วล่ะที่ขึ้น ครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากพี่น้อง กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับ ให้ กับช่องหมวดชาย Channel ครับ เดี๋ยวจังไดก็จังพ้อกัน คลิปหน้าครับจักสิเป็นคลิปหยัง เดี๋ยวทารุ่น ไปน้ำกันครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ